เฮ้ยแว่นฉันคนละสองพันก็ได้
แล้วผมจะเอามาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยแว่นฉัน
เฮ้ย พี่ครับขอโทษครับ เป็นอะไรมากปะครับ
รับผิดชอบพี่ได้ไหมมันแพงนะรู้เปล่า
แล้วพวกผมต้องทำยังไงอะครับ
ก็จริงๆมันก็แพงอ่ะประมาณสี่ห้าพันอ่ะน้องมีตังค์จ่ายพี่ปะล่ะ คนละสองพันก็ได้
ฮะ
ฮะ สองพัน
สอง แล้วผมจะเอามาจากไหนอ่ะ
เอ่อ
ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีอ่ะพี่คงต้องไปแจ้งตำรวจแล้วแหละ เอายังไงดี
ใจเย็นก่อนนะครับพี่ เดี๋ยวพวกผมไปคุยกับแม่ก่อนครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นนะพรุ่งนี้มาเจอพี่ตรงนี้นะหน้าตึกตรงนี้และห้ามคิดจะหนีเด็ดขาดเพราะพี่มาที่นี่ทุกวันเข้าใจปะ พี่จำหน้าพวกเธอสองคนได้แม่นเลยนะห้ามหนีเด็ดขาดแต่ถ้าหนีนะคดีหนักกว่าเดิมแน่พี่จะเอาเรื่องพวกเธอให้ถึงที่สุด
ไม่น่าเชื่อเลยโดนนิดเดียวทำไมแว่นแตกขนาดนี้อ่ะ
อืม นั่นน่ะดิ
เอาแม็กแฮมจะรีบไปไหน
ไม่ทันน่ะ
อุ้ย
แว่นฉัน
เฮ้ยสวยแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วไม่ให้วิ่งไม่ให้วิ่ง เห็นไหมเนี่ย
โหแว่นพี่ พังหมดเลยเนี่ย ทำไงอะทีเนี้ยเพิ่งซื้อมาเนี่ยต้องใช้อ่านหนังสืออีกเนี่ยสอบก็ยังไม่ได้สอบหนังสือก็อ่านได้นิดเดียวเองแพงด้วยเนี่ยทำไงดีเนี่ย ซื้อมาไม่กี่วันพังหมดแล้ว เพราะเด็กพวกเนี้ยใช่เรื่องปะเนี่ยแล้วตอนนี้น้องมีเงินกันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้พี่แล้วพี่ต้องการเท่าไหร่อ่ะ
คนละสองพันได้ปะ
สองพันเหรอ
พันเลยเหรอพี่
ยี่สิบ
โหยี่สิบบาทเก็บไปเถอะ
มันจำก่อนได้ไหมพี่
มาจำหมอฟิว
นั่งไปปากซอยไม่ได้เลยนะเก็บไปซื้อหนมเถอะ แล้วน้องอ่ะ
นี่ครับมีแค่บาทเดียว
ยังจะมาเล่นอีกมันใช่เรื่องเล่นไหม
ขอโทษครับ
แว่นฉันกี่บาทเนี่ย แพงรู้เปล่าเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งความในเด็กพวกนี้นี่
ผมไม่มีจริงๆนะครับพี่ผมขอโทษครับผมไม่เล่นแล้วครับ
พี่พี่ผมว่าไอ้พี่อย่าแจ้งความเลยพี่พี่ผมว่าไอ้พี่ผมว่านะ
พวกเธอสองคนจำไว้นะ ฉันจะไปแจ้งความถ้าพวกเธอสองคนไม่เอาตังค์ให้ฉัน
อย่าแจ้งความเลยฮะ
ว่าเลยพี่
ผมไม่มีพี่ผมไม่มี
ไม่มีจริงๆ
เอ้ผมทำไงก็ได้พี่ผมขอหน่อยอ่ะ นายอย่าแจ้งความเลย
พรุ่งนี้คนละสองพันที่นี่หน้าห้องสมุดเข้าใจไหมไม่งั้นฉันจะไปแจ้งความพวกเธอ เอาบัตรประชาชนมาฉันจะถ่ายรูป ของพวกเธอสองคนเอามา
ยืนรออะไรควักดีบัตรประชาชนน่ะ
โอเค
ครับพี่ครับ
อืม
ครับผม
อย่าลืมนะ
ครับ
เออ
ฟิวไม่น่าวิ่งเลยว่ะ
เออ
วิ่งไม่ดูจริง
เราวิ่งไม่ดูเลย
เอ้ยอับดุลพรุ่งนี้หลังจากเลิกเรียนอะไปเล่นบาสหรือไปเล่นบอล
เฮ้ยเราดูกันดีกว่าถ้ามีการบ้านอ่ะ
อ๋อโอเค เฮ้ย นั่นพี่คนนั้นดิ
เฮ้ย คนที่จะทำให้เขาแตกอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเด็กสองคนนั้นนี่นา
แล้วเราจะทำไงดีอะ ทำไงดีอับดุล
เฮ้ย
เฮ้ย พี่มาเร็วจังเลยอะครับ
ไหนอะเงินที่บอกจะให้พี่คนละสองพันอะอยู่ไหน
เออ
บอกว่าอยู่ไหนเอามาดิ ไหนอะคนละสองพันน่ะ จะมายืนนิ่งอีก
ไอ้ดาก้า
เอ้ยดาก้า ดุน
เออ พี่ พี่ผมขอโทษเงินยังไม่ได้เลยอ่ะ เขาไม่ให้อ่ะ
แต่ว่าแต่ ทำอะไรกันเหรอครับ
เฮ้ย พวกนายก็ทำแว่นพี่เขาแตกเหรอ
เออเมื่อวานเราก็ทำมันพี่เขาแตกด้วยอ่ะ
เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆนะ
อะไรแปลกอะไร ทำให้คนอื่นแตกแล้วยังจะมาแปลกอะไรอีกล่ะ
อืมไหนพี่ดูแว่นหน่อยดิ เอ๊ะ แว่นอันเดิมเนาะ แล้วใครทำแตกอ่ะอ๋อใครทำแตกครับ
มีคนทำแตกทุกวันเลยเหรอพี่
เอามานี่เลย พวกเธอนี่นะทำให้คนอื่นแตกฉันจะไปแจ้งความให้ดูเลย
ว่านะพวกผมเนี่ยแหละควรที่จะแจ้งความพี่กลับเนี่ย
โอ้ยเด็กพวกนี้อะไรกันเนี่ย ฉันไม่ยุ่งกับพวกเธอแล้ว
โอ้
เกือบไปแล้วมาก
อืมเมื่อวานก็เชื่อสนิทเลย
เออ ดีนะที่มาเจอกันเนี่ย
เออใช่ไหม
ชิง
ไปงั้นเราไปเล่นกันว้าว
ไป
เอาเอาวิ่งงี้เดี๋ยวก็ชนอีกหรอกโอ้
มีตังค์ยี่สิบนะ
อ่ะมีเงินเท่าไหร่
เมื่อน้องมีเงินเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องไปร้านแว่นเนี่ยให้เขาซ่อมอ่ะแต่มันน่าจะซ่อมได้นะแตกหมดเลยอ่ะ มีเท่าไหร่
ผมมียี่สิบครับพี่
ไม่ต้องไม่ต้องเลยยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนั่งมอเตอร์ไซค์ไปถึงปักไปถึงร้านแว่นยังไม่ได้เลย
มีเท่าไหร่อะเราอ่ะ
ฮะไอ้หนวดมีเท่าไหร่
มีห้าบาท
คิมิโนโตะ
คิมมี่นะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย